วันนี้เราจะเปลี่ยนเพลงก่อนนอนนะครับลูก เพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษของป๊าป๊า เข้าใจไหม เปลี่ยนเพลงหนึ่งวันนะ ร้องตามป๊าป๊า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันเกิดปีนี้ป๊าป๊าไม่ขออะไร ป๊าป๊าขอให้หนูหลับนะครับ
โอ้โห
ตาใสแจ้ว
หลับเลย ร้องมา10 รอบแล้ว
ตาใสแจ้ว ป๊าป๊าขอ
เขาไม่เห็น
ของขวัญวันเกิดได้ไหม ขอแค่หนูหลับ ป๊าป๊าก็ดีใจแล้วปีเนี้ย
แว่
จ๊ะเอ๋
อ่ะร้องอีกสักรอบไหม
พอแล้ว <laughs> ไม่หลับ ทำไงก็ไม่หลับ